เป็ดธรรมชาติสองสี่หกบ่มีเจ้าของเด้อ
ส่งให้คนเล็ก สิเลี้ยงบ่จับ
<laughs> เอ้ยน่ารักจังทั้งลูกขึ้นมาเพราะเอ้ยมาหาคนอีกซะด้วยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย come on come on come on <laughs> พ่อมันบ่มันบ่ย่านคน come on เออบ่มีหยังให้กินเบิ่งเนียงเพิ่นแต่ละตัวจนแน่นมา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 เอ้ยเอ้ยน่ารักอย่างเบิ่งแม่เพิ่นหวงเอ้ยลูกเป็ดมามาเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นฮ้องลูกเพิ่นคืน Come on come on มาพี่พี่บ่เฮ็ดหยังดอก That's so cute. เอออันนี้มันเป็ดธรรมชาติเด้อพี่น้อง เพิ่นพาลูกเพิ่นมาย่างเล่นงามงามบ่มีเจ้าของเพิ่นน่ะมามามาพี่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 พ่อมาแล้วพ่อมามามาแก๊บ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 มาพี่พี่อ่ะคิดตัวซื่อๆมาแล้วก็ย่างหนีน่ารักจังบ่ย้านฮอดคนมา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 อีกแล้วมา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 มาอันนี้อ่ะอ้าวเออคิวแท้มามาหาแน่มาพี่ come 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 so cute so cute right? <laughs> I come anytime but I never see. <laughs> My first time. Come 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 on come on. Hey cute. <laughs> Oh, come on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 . <laughs> เออเป็ดน้อยเป็นตะแพงขนาดเลย อันนี้มันเป็ดแบบบ่มีเจ้าของนี่มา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 ข้าพนามีนักกินให้มานี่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  <laughs> อันนี้นี่ <laughs> แต่แพงแท้ <laughs> อันนี้นี่นี่ไปซะแล้วอันนี้นี่ Oh no, I don't have food. <laughs> I don't have nothing for you. Bye bye guys. So cute. ไปแล้ว ลงน้ำแล้วเด้อเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว อ่า พาลูกลงไปดินน้ำแล้วเบิ่งพี่น้องน่ารักจัง เป็ดน้อยอย่างน้ำกรดแม่ <laughs> เขาเจ้าก็มาถ่าย มาถ่ายคลิป ถ่ายรูปเอาเพิ่นไปแล้ว ลงเล่นน้ำแล้ว ถ้ามักคลิปเป็ดน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการให้กำลังใจกุ้งมีLAOUSA พ้อกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching. Bye bye.